เออ โอ้ยมึนหัวมากเลย หลับไปนานขนาดไหนวะเนี่ย นี่กูอยู่ไหนเนี่ย นี่ อ๋อ ภาคก่อนที่แล้วจำได้ว่า อ๋อจำได้ละลงมาในถ้ำแล้วฉันก็อยู่ในไหนก็ไม่รู้ฉันเอาอะไรปิดตัวเอง แล้วก็ไม่ได้ออกไปนานเลย โอ้ยอะไรขึ้นที่นี่วะเนี่ยขอไปดูด้านบนหน่อยทำไมมันมืดอย่างนี้เนี่ยเจ้าไม่ได้เล่น Minecraft มานานเกิดอะไรขึ้นบ้างวะเนี่ยโอ้ยทำไมไฟไหม้อย่างนี้เนี่ยนี่ที่ไหนเนี่ยน่าวังเวงมากเลยโอเคครับผมสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องผมเองอเล็กจี นะครับก็ก่อนอื่นเลยก็อยากจะพูดเลยว่าไอ้โลกนี่มันโลกอะไรกันแน่เนี่ยฉันไม่เคยเจอมาก่อน มันจะมีอะไรแปลกๆไหมนะโอเคนะมึงนายเฮ้ยมาไงเนี่ย ตกใจหมดโอ้เยอะมาก เยอะเยอะเยอะโอเคพวกนายจาก part ที่แล้วฉันก็มีของประมาณนี้ฉันขอ craft โล่ก่อนเลยแล้วกันนะเดี๋ยวเลยเผาก่อน แล้วที่นี่มันที่ไหนเนี่ยทำไมถ้ำมันกว้างจังเลยฉันจำได้ว่าฉันเคยลงถ้ำมามันไม่กว้างขนาดนี้มาก่อนนะนี่ถ้ำบ้าเลยเอ้ยอยู่ตกใจหมดโอ้ย โอ้บักห้าหัวดากมึงเอ้ยอะครับโล่ก่อนแล้วกันได้โล่มาแล้วได้โล่มาแล้วเราก็ไปกันเลยดีกว่าเอาเป็นว่าตอนนี้ฉันต้องรีบออกจากที่นี่ก่อนแล้วกันนะเอ้ยมันสวย ผมว่าผมต้องรีบออกจากที่นี่ก่อนมันเริ่มจะไม่ปลอดภัยเท่าไหร่ละนี่ถ้ำหรืออะไรวะเนี่ยโคตรกว้างเลยอะอะไรนี่อะไรเนี่ยทำไมมันเป็นอย่างเงี้ยผมว่าในพีนี้ผมต้องรีบขึ้นก่อนดีกว่าไม่ควรจะอยู่ตรงนี้นานๆนะสมบานเอ้ยสมบานซอมบี้วิลเลเจอร์โอ้ย โอ้โอ้ เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเหมือนรู้สึกตายไปรอบนึงเลยรู้สึกอันตรายเป็นบ้าขึ้นดีกว่าผมว่าผมขอขุดขึ้นกันเลยดีกว่านะโอ้ขึ้นมาสักทีโอ้มืดแล้วเหรอเนี่ยมันมืดแล้วดิโอ้ยซอมบี้เต็มเลยแม่มดก็มีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรเนี่ยนั่นนายเป็นใครอ่ะมึงเป็นใครมึงใครเนี่ยกูโอ๊ต
มึงใครเนี่ย ใคร ไอโอ๊ต ฮะไอโอ๊ต
โอ๊ตไหนวะโอ๊ตเด็กวัดวัดที่ตรงเนี้ยเฮ้ยอุ้ยอะไรอ่ะอะไรเนี่ยเฮ้ยขอทำความรู้จักหน่อยไหนนายเป็นใครนายชื่ออะไรนายชื่ออะไรเนี่ยเฮ้ยวิ่งทำไมเนี่ยอยากขังใกล้ๆอ่ะจะได้ง่ายในการคุยโอ้ยขอตั้งหมู่บ้านหลักไว้กับคนนี้เลยแล้วกันนะไม่รู้เขาเป็นใครแต่ดูไว้ใจได้แล้วกันโอเค ไหนนายชื่ออะไรนะนายคือใครเนี่ยแป๊บนึงนะนายชื่ออะไรเนี่ยฉันอ่านชื่อนายไม่ออกนายชื่อว่าเฮริโอสเบนลอสอะไรเนี่ยเบนลอสเซลเลอร์ฮะนายขายเกี่ยวกับอะไรเนี่ยนายดูดิอะไรเนี่ย ทุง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 ซาฮูเหรอเฮ้ยอะไรเนี่ยทำไมนายขายเกี่ยวกับอย่างเงี้ยอีกอันนึงอ่ะเฮ้ยนี่มันตาเรเรโรตาราร่าเฮ้ยขายอย่างงี้ด้วยเหรอฉันว่าฉันขอซื้อตาเรเรโรตาราร่ากับนายหน่อยแต่ฉันไม่มีอันเนี้ยดิฉันขอเผาก่อนแล้วกันนะแล้วนี่อะไรเนี่ยชิมแปนชีนีบานานีนี่เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ฟอโกคาเมโลคือตัวอะไรเนี่ยอันนี้อะไรเนี่ยบอมบาดิโลคอคอดิโลเฮ้ยทำไมฉันอ่านออกเนี่ยเฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยไหนฉันขอแลกตัวนี้หน่อยมันต้องการอะไรนะมันต้องการเป็นไอ้นี่ใช่ไหมถังน้ำแล้วก็สาหร่ายเนาะโอเคเดี๋ยวฉันไปหามาให้รอแป๊บหนึ่งเขาขายเกี่ยวกับทุ่ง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 ซาฮูเลยโอเคฉันว่าฉันควรเก็บคอลเลกชันซะหน่อยแล้วล่ะฉันว่าตอนนี้ฉันควรจะออกเดินทางไปหา
Bombardiro crocodilo.
สาหร่ายฉันเจอที่แล้วอ่ะฉันวางถิ่นฉันไว้ตรงนี้เลยแล้วกัน วันนี้ฉันจะมาเก็บคอลเลกชันอย่ามึงอยามึงอยาวันนี้ฉันจะมาเก็บคอลเลกชันให้มันครบมา พร้อมไปออกเดินทาง ฉันจะมาหาทุ่ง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 ซาฮูรตรงนี้ใช่ไหมสาหร่ายไหนฉันขอดูหน่อย เรียบร้อยครบแล้ว ออกเดินทาง โอเค ฉันว่าควรจะทำกล่อง craft สักเล็กน้อย สักสองอ่ะประมาณนี้ แล้วก็วางไว้ตรงนี้อึ๊บอึ๊บแล้วก็เก็บของไว้หน่อยพอดีเหมือนมันเยอะเกินไป เอานี้มาหน่อยกับอันนี้ อันนี้ อันนี้ ฉันจะทำบ้านให้พวกไอ้ทุ่ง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 ซาฮูเรือให้มันอยู่ซะหน่อยฉันว่าฉันควรจะไปขุดทรายมาเพิ่มนะหนึ่งอันครับมาปุ๊บ ขุดก่อนไปหนึ่งโอเค ฉันว่าแค่นี้ก็น่าจะพอแล้วนะ ฉันว่าเอามาเผาเลยดีกว่า เอาอะไรมาเผาดี เอาอันนี้แหละเผาเลย ฉันรวย โอเค ฉันมาแล้วไหนฉันขอดูหน่อยว่านายสามารถแลกอะไรได้บ้าง ไหนมา ไอฮีลิออนเบดลอตเซลเลอร์ไหน นายขายอะไรให้ฉัน ทุ่ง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 ซาฮูรเอามา อันนี้อะไรเนี่ยเฮ้ยฉันขอดูไอตัวนี้หน่อย ไอตัวตาเลเล่โลตาลาล่าไหนมันเป็นยังไง
Trallallero trallallà. Trallallero trallallà.
เฮ้ยเฮ้ย
Trallallero trallallà.
เฮ้ย มันขี่ได้ด้วยอู้เร็วมาก
Trallallero trallallà.
ไอตาเลเล่โลตาลาล่า
Trallallero trallallà.
อุ้ย ไหนนายเดินบนน้ำได้ไหมอุ้ย นายเดินบนน้ำได้ด้วย แต่ทำไมเดินบนน้ำมันเดินช้าจังเลยอ่ะว่าฉันขึ้นบกดีกว่านะ
Trallallero trallallà.
ตาเลเล่โลตาลาล่า
Trallallero trallallà.
ฉันจะทำกระต๊อบให้พวกนายอยู่แล้วกันนะ โอเค ฉันว่าฉันควรทำ
Trallallero trallallà.
รู้แล้ว ขอปิดเสียงเกมก่อนนะครับทุกคน พอดีว่าน่าจะหลอนเอาเรื่องเลย ถ้าเปิดอย่างนี้ <laughs> โอ้พระเจ้า นี่มันตาเลเล่โลตาลาล่า เราได้กระจกมาแล้วทุกคน เราทำการ craft เลย ได้มา 16 อัน ขอทำการเก็บไว้ก่อนในตัว ฉันจะทำบ้านให้พวกนายอยู่ อันนี้จะเป็นบ้านของใคร ฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน ฉันขอดูหน่อยเป็นยังไง นี่เหรอ
Tung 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 sahur.
ทุ่ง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 ซาฮู ร
Tung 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 sahur.
โอ้โห ฉันว่าฉันรีบไป ดีกว่า
Tung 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 tung
ปิดเสียงมันยังไงวะ <laughs> เสียงมันดังมากเลยอะ
tung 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 sahur.
โอเครู้แล้วรู้แล้ว เอ้าไอตาเลเล่โลตาลาล่า หายไปไหน
Tung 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 sahur. Trallallero trallallà.
เฮ้ย มาฉันว่าฉันรีบออกจากตรงนี้ดีกว่า มันจะเป็นเสียงของอันนี้ป่ะ น่าจะบล็อกมั้ง
Trallallero trallallà.
โอเคพวกนายฉันว่าตอนนี้ฉันคิดว่าฉันควรจะไปหาเพิ่มเติมนะ แต่ตอนนี้ไอตาเลเล่โลตาลาล่ามันพูดไม่หยุดเลย
Trallallero trallallà.
พวกนายก็ต้องทนฟังมันไปก่อนแล้วกันนะ
Trallallero trallallà.
โอ้ฉันรู้แล้วตาเลเล่โลตาลาล่าต่อไปฉันจะไปหาอะไรดี ฉันจะไปหาฟอร์กีคาเมลอน ฟาริโกคาเมลอน คาเมลอน ฉันจะไปหาตัวนี้แล้วกันนะ มันต้องการหนังวัว 5 อันกับ wheat 16 อัน ฉันจะใช้ตาเลเล่โลตาลาล่าในการเดินทางแล้วกัน เอานายหายไปไหนเนี่ย เฮ้ย ตาเลเล่โลตาลาล่า where are you ฉันว่าวันนี้ฉันจะหาให้มันครบ เอ้ย นี่ไงฉันเจอละไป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 
Trallallero trallallà.
อย่าเดินเยอะ อุ้ยตียากเนี่ย ฉันว่าสิ่งที่จำเป็นที่ต้องได้ใช้ก็มีเยอะอยู่นะ โอเค ฉันว่าอันนี้ก็ได้ใช้นะ ฉันขุดไปด้วยดีกว่า
Trallallero trallallà.
ตอนนี้มี 6 อัน แล้วก็ต้องใช้ wheat ไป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 ตาเลเล่โลตาลาล่า โอ้ไปดีกว่าตาเลเล่โลตาลาล่า
Trallallero trallallà.
เออฉันรู้แล้วหลอนไปหมดแล้วเนี่ยนายอยู่ตรงนี้นะเฮ้ยมานี่ดีกว่านายเป็นพาหนะฉันดี
Trallallero trallallà.
ไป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 เข้าไปตาเลเล่โลตาลาล่าเอาขึ้นไปยังไงเนี่ยฉันขอดูหน่อยใช้เมลอนมีเหล็ก5อันใช้ใบตองใช้ wheat ใช้ wheat เหมือนกัน wheat เยอะมากเลย
Trallallero trallallà.
ไหนฉันขอดูหน่อยมีตัวไหนบ้างวะลีลีลีลาลาลีนี่ใช้ถ่านอันนี้ใช้แกะอันนี้คืออะไรเนี่ย
Trallallero trallallà.
เออรู้แล้วอะไรเนี่ยไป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 ฉันว่าถ้าฉันอยู่ตรงนี้นานๆฉันหลอนแน่เลย
Trallallero trallallà.
โอ้โหพระเจ้าฉันว่าฉันควรที่จะตัดไม้เพิ่มเติมนะต้องน่าจะตัดได้เยอะเลยอะเพราะว่าต้องได้ทำอะไรเยอะมากด้วยโอเคงั้นเดี๋ยวตัดไปตอนตัดไม้เสร็จเลยแล้วกันนะพวกนาย โอ้ยโอเคพวกนายหลังจากตัดไม้มาสักพักก็ได้ไม้มาเยอะเลยอะนะนี่ประมาณ3กองน่าจะพอแล้วแหละฉันว่าน่าจะพอสำหรับการเก็บไอ้พวกบ้านี้ทั้งหมดแล้วมั้ง
Trallallero trallallà.
เออรู้แล้วไปเข้าไปตาเลเล่โลตาลา ล่า
Tung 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 sahur.
โอเคฉันว่าฉันขังพวกนายไว้แค่นี้ก็พอละฉันไปละ
Trallallero trallallà.
เออรู้แล้วอุ้ยหลอนชิบหายฉันว่าฉันควรเก็บของไว้บ้างนะสักอันเคไหนฉันขอดูหน่อยว่าฉันควรทำอะไรเพิ่มเติมบ้าง
Tung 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 sahur.
เฮ้ยทุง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 ซาฮูรอะไรวะเนี่ยหวังว่า
Tung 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 sahur.
ยังไม่พูด ยังพูดไม่จบเลยตอนนี้ฉันได้ตาเลเล่โลตาลาล่ามากับทุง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 ซาฮูเรมาแล้วต่อไปคือยังไงต่อไปก็คือชิมแปนชีนีบานานีนีหรือว่าเอาตัวนี้ก่อนเอาตัว
Scimpanzini bananini.
Forgot Chameleon ดีกว่าไหมเพราะว่ามันทำง่ายฉันว่าฉันเอาตัวนี้แหละโอเคฉันเอาตัวนี้แหละน่าจะง่ายดีมันใช้อะไรไม่เยอะแยะมากมายไกลกองเอาเป็นนี่มาแล้วก็นี่มา ว้ายร้อน
Tung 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 sahur.
ไม่ไหวร้อนเกินฉันว่าฉันควรที่จะนี่พวนดินอย่างนี้แล้วก็ทำการหว่านเมล็ด เอาบนมาได้มาทั้งหมด4อันไม่คุ้มเลย นายเป็นใครเนี่ยขุดก่อนแล้วกันโอเคฉันว่าข้าวไม่น่ามีปัญหาโอเคฉันว่าแค่นี้ก็น่าจะได้แล้วแหละมั้งโอเคฉันว่าควรออกไปหาอะไรเพิ่มเติมด้วยนะ ทำไมมันมองหน้าฉันอย่างนั้นนะไอ้ทุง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 ซาฮูเลยแต่เรื่อยๆเราตาลาล่าเป็นไงบ้าง
Trallallero trallallà.
เออมันต้องอย่างนี้ดิ <laughs> ทำไมเงียบแล้วฉันตกใจหมดเลยฉันจะไปหาไอ้ตัวนี้นะโอเคฉันว่าเดี๋ยวไอ้นี้ไม่ได้ยากแต่หนังวัวได้จะใช้เยอะงั้นฉันควรจะหาหนังวัวเพิ่มเติมอันนี้คืออะไรเนี่ยบาบาอะไรเนี่ยปรึม ปรึมปะตะปิงฮะนี่ตัวอะไรเนี่ยไอ้ปรึมปรึมปะตะปิงเนี่ยฉันว่าฉันควรที่จะเอามันเลยนะเพราะว่ามันทำง่ายดีเอองั้นขอดูหน่อยไอ้ปรึมปรึมปะตะปิงมันต้องได้
Brr brr patapim.
เผา
Tung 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 sahur.
รู้แล้วโอ้เดี๋ยวไปเอาไอ้ปลื้มปลื้มปะตะปิงดีกว่ากินเลยดีกว่าต้นทอง มันควรที่จะหาอะไรเพิ่มไหมนะไอ้นี่ไม่ไอ้นี่ปล่อยได้มันต้องเอาอันนี้2อันใช่แล้วก็ทำการเอาอันนี้มาหา
Tung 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 sahur.
เออรู้แล้วโอ้อะไรวะเนี่ยหลอนนะเป็นมอดที่หลอนมากเลยโอ้ยเล่นอะไรของฉันเนี่ยตัดต้นไม้ดีกว่าโอเคหลังจากได้ต้นไม้มาสักพักหนึ่งเอ้ยหลังจากได้ต้นไม้หลังจากได้ ใบไม้มาก็โอ๊ยไหนดูหน่อยมันต้องใช้กี่อันเรียบร้อยได้แล้วไอตัวนี้คือตัวอะไรปรึมปรึมปะตะปิงตัวอะไรวะฉันก็ไม่รู้ดิแต่ฉันจะขังมันไว้แล้วกันนะโอเคนะฉันขอดูหน่อยดิ
Brr brr patapim. Brr brr patapim.
ทำไมตัวมันใหญ่จังเลยเนี่ยไอ้ปลื้มปลื้มปะตะปิงเนี่ยไหนฉันขอดูหน้ามันหน่อยเป็นไงโอ้ทุเรศมากเลยโอเคนายก็อยู่ในนี้ไปนะไอ้ปลื้มปลื้มปะตะปิงไหนฉันขอดูหน้านายดีๆหน่อยไอ้ปลื้มปลื้มปะตะปิง
Brr brr patapim.
อุ้ยน่าจะเล็กเกินไปอ่ะได้ไหม
Brr brr patapim.
โอ้ตัวมันสูงมากเลยไอ้ปลื้มปลื้มปะตะปิงเนี่ยโอเคฉันว่าฉันไปดีกว่าไหนฉันขอดูเพิ่มเติมหน่อยมันมีอะไรให้ฉันทำเพิ่มไหมมีอะไรเพิ่มไหมเนี่ยต่อไปฉันควรที่จะหาเป็นอยากได้ตัวชิมแปนชีนีบานานีเนี่ยหรือไม่ก็ไอตัวนี้ก็ได้ไอหวีดข้าวไอหวีดข้าวนี่หาง่ายอยู่แต่ฉันว่ามันควรที่จะหาอะไรง่ายกว่านี้นะฉันขอดูเพิ่มเติมหน่อยมันมีอะไรที่มันหาง่ายกว่านี้ไหมอะไรที่มันสามารถหาได้ภายในตอนนี้เลยที่ไม่ต้องไปหาเยอะฉันเอาทราย16อันกับอันนี้จะได้เป็นตัวอะไรเนี่ยบาลีโลดีเลโลโอลีอะไรเนี่ยไอตัวนี้มันตัวอะไรวะเนี่ยฉันว่าฉันเอาตัวนี้เนี่ยแหละตัวนี้น่าจะเอาง่ายนะเอาทราย16อันแล้วก็เอาหนังงัวเนาะโอเคฉันว่าฉันได้ละไหนฉันขอดูหน่อยว่ามันต้องใช้หนังงัวเพิ่มเติมใช่ไหมโอ้ไม่ได้ไม่ได้ต้องออกจากตรงนี้ด่วนๆเลยมันไม่ไหวจริงๆพวกนายคือมันมั่วไปหมดเลย
Tung sahur.
<laughs> โอเคไหนฉันขอดูหน่อยตัวอันนี้ตัวอะไรเนี่ยเอาตัวนี้ใช่ไหมได้มาละมันคือตัวอะไร ฉันไม่รู้แต่ฉันควรจะขังมันไว้ก่อน
Baloni lulilolli. Capibarello cocossini.
นี่คือตัวอะไรเนี่ยบรึนบาริโรนีคาคุบรรีนะมันเป็นบ้านซินบรซีอะไรตัวอะไรวะนะต่อไปคือตัวอะไรบ้างที่ฉันคิดว่าฉันจะหาได้ภายในตอนนี้เลยง่ายๆเอา wheat 2อันแล้วก็อะไรเนี่ยนี่คืออันนี้คืออะไรเนี่ย wheat 2อันกับเหล็ก16ก้อนอย่างนั้นเหรอเหล็ก16ก้อนกับ wheat 2อันโอเคน่าจะหาได้แหละเพราะว่าฉันจำได้ว่าฉันมีเหล็กอยู่ฉันว่าฉันมีเหล็กนะนี่ไงมี เหล็กจริงๆด้วย
Tung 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 tung
พอแล้วแหละ
Brr brr patapim.
tung sahur.
โอ้
Trallallero trallallà.
โหหลอนมากอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยไหนฉันขอดูหน่อยอันนี้คืออะไรเนี่ยอันนี้ก็คือตัวอะไรฉันก็ไม่รู้ฉันค้ามมาก่อนแล้วกันนะมันคืออะไรเนี่ยฮีโรซีนีเอ็นตัวกตินีโอเคฉันจะเอาไว้ตรงนี้เลยแล้วกันนะว่าอะไรคือตัวอะไรเนี่ยตัวหนูแฮมสเตอร์ อะไรเนี่ย
Baloni lulilolli.
ฉันว่าฉันออกจากตรงนี้ก่อนดีกว่า
Capibarello cocossini.
มันน่ากลัวโอเคตอนนี้ฉันได้มาทั้งหมด5ตัวแล้วนะยังเหลืออีกกี่ตัวเนี่ยมันมีทั้งหมดกี่ตัวนะมีทั้งหมด1
Tini.
2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12มีทั้งหมด12ตัวฉันได้มา5ตัวแล้วครึ่งทางแล้วนี่หว่าไหนมีตัวไหนที่สามารถครับเพิ่มเติมได้ไหมอันนี้ตกปลาอันนี้อะไรเนี่ยอันนี้ต้องไปหาแคคตัสอันนี้ต้องไปหาสลามไอตัวนี้น่าจะยากสุดนะฉันว่าฉันรีบไปหาไอตัวนี้ดีกว่าเนี่ยไอตัวนี้ไอตัวนี้ไอตัวบอมบาดิโลคอโคริโลฉันว่าฉันต้องไปหา
Bombardiro crocodilo.
biome swamp นะโอเคฉันว่าฉันจะออกเดินทางไปหา biome swamp ก่อนแล้วค่อยกลับมาอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะเดี๋ยวฉันมานะเอ้ยก่อนที่ฉันจะไปฉันควรที่จะทำ set spawn ก่อนดีกว่าเอ้ยเดี๋ยวนะพวกนายฉันจำได้ว่าฉันมีเบ็ดตกปลาอยู่นี่ฉันจะไปเสียเวลาทำไมเนี่ยฉันไปตกปลาดีกว่าฉันว่าฉันตกปลาน่าจะง่ายกว่าเยอะเลยนะเอาไปฉันว่าฉันไปตกปลาดีกว่า
3 7.
โอเค อ่ะ ฉันเอาตัวนี้มาเลยละกัน อุ้ยได้ของครบเลยปะเนี่ย เนี่ยได้ของครบเลยนะเนี่ยพวกนายนี่ดู อันนี้อะไรเนี่ย ไอตัวนี้เหมือนจะไม่เคยมีปะฉันเอาอะไรมาแล้วเนี่ย อันนี้ นี่ตัวนี้ยังไม่เคยมี น่าจะครบแล้วแหละ อ่ะ ครบแล้ว โอเค เดี๋ยวฉันไปสร้างก่อน มีกี่อันนะ1 2 3 4 5 6 7 8 8บวก5 1 2 3 4 5 13 ตัว เดี๋ยว 13 ตัวได้ไงวะ มันมี 12 ตัวไม่ใช่เหรอ มันมา 13 ตัวได้ไง ตัวนี้น่าจะตัวเดิมปะอันนี้ตัวอะไรเนี่ย
La vacca Saturno Saturnita.
ฮะ นี่ตัวอะไรเนี่ย
Baloni lurilolli.
La vacca Saturno Saturnita.
Capibarello Cocossini.
เอ้ยนี่ตัวอะไรวะเนี่ยเอาช่างมันแล้ว กัน
La vacca Saturno Saturnita.
โอเค โอเค พวกนาย อันนี้ก็คือทั้งหมดใช่ไหมโอ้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 เดี๋ยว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 เอ้ยทำไมมันตีกันอย่างนี้เนี่ย เอ้ย เอ้ยฉันไปดีกว่า โอเคโอเคฉันไปแล้วฉันไปแล้วไอ้พวกนี้น่าจะไม่เข้ากันเท่าไหร่นะอ่ะดูมันตีกันดิ โอ้พระเจ้า อะไรวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวฉันขอลองเปิดเสียงดูนะพวกนายว่ามันจะหลอนขนาดไหน อ่ะ ฟังนะ
Brr brr patapim.
Ballerina cappuccina.
Tung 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 sahur.
เออเออ เออ
Brr brr patapim.
Tung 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 sahur.
Ballerina cappuccina.
โอเคโอ้ยทำไม บาเร
Tung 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 tung
Liri lilla rila.
อ๋อไม่ไหวแล้วไปดีกว่า
tung sahur.
โอ้อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย
Sini.
เอาเป็นว่าสำหรับ EP นี้ก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะ น่าจะไม่มีอะไรเพิ่มเติมแล้วฉันว่า เอ้ยมันเยอะมากเลยอ่ะโหฉันว่า EP นี้ก็จบกันไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะ ส่วนคนที่สงสัยว่าไอตัวนั้นมันตัวบ้าอะไรวะนะ เอาเป็นว่าช่างมาเลยแล้วกัน ฉันขอตัวไปก่อนแล้วกันนะ โอ้ยโลกนี้บ้าเกิน ฉันขอหนีจากตรงนี้ก่อนดีกว่า ไม่ไหวไม่ไหว ช่างมาเถอะ ของก็ทิ้งไว้ตรงนั้นแหละ ขอไปละบ๊ายบายแล้วโลกใบนี้ อะไรก็ไม่รู้ โอ้โหไปแล้วจ้า ไม่ตาย เอาให้มันแตก ไปแล้วจ้า